นิทานเรื่อง เจ้าลิงกับนกแก้ว กาลครั้งหนึ่งในป่าใหญ่ที่เขียวขจี มีเจ้าลิงจอมซนที่ชื่อว่าเจ้าจ๋อ มันฉลาดและซุกซนมาก เจ้าจ๋อชอบเล่นสนุกไปวันๆ โดยไม่สนใจสิ่งรอบข้างเลย วันหนึ่ง เจ้าจ๋อเห็นนกแก้วกำลังทำรังอย่างขมักเขม้น เจ้าจ๋อจึงถามนกแก้วว่า
นกแก้ว ทำไมเจ้าต้องทำงานหนักขนาดนี้ล่ะ
นกแก้วจึงตอบกลับไปว่า
ข้าต้องสร้างรังให้เสร็จก่อนฤดูฝนจะมาถึง เพื่อให้มีที่พักที่อบอุ่นไงล่ะ
โธ่ เจ้านี่คิดมากไป ข้าไปนอนเล่นดีกว่า
ผ่านไปไม่นานฤดูฝนก็มาถึง เจ้าลิงเปียกโชกและหนาวสั่นเพราะไม่มีที่พักพิง
เจ้าลิง เข้ามาหลบในรังข้าสิ
เจ้าลิงรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยในรังของนกแก้ว
ข้าขอโทษที่เคยขี้เกียจ ต่อไปข้าจะขยันเหมือนเจ้าแน่นอน
ไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่หรอกนะ
ตั้งแต่นั้นมา เจ้าลิงก็กลายเป็นลิงที่ขยันและมีความรับผิดชอบมากขึ้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความขยันและเตรียมพร้อมอยู่เสมอ จะช่วยให้เราผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคได้เสมอ